No fun and simple love.
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม James ch TV กันอีกเช่นเคย และในวันนี้เราก็มาถึงวันที่เราต้องมาดูผลประกวดนะทุกคนนะของ intro ที่เราโพสต์ไว้เมื่อวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ใช่ไหม aloneone ดูมันกินทุกคน ท้อว่ะเห็นไหม
อืมอร่อย
มาเลยโอเคทุกคนและในวันนี้เราจะมาเริ่มดูจากคนแรกเลยแล้วกัน โอเค ก่อนจะไปดูคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยฉลองประกวดทำ intro เนี่ย 1,000 subscriber รางวัล 50 วอลทุกคน แจกแจกไปเถอะโอเค แล้วเราจะมีเขาเรียกว่าอะไร แจ็คพอตท้ายคลิปนะทุกคนนะ เป็น intro พิเศษ มาดูจากคนแรกแล้วกันจากใครไม่รู้อ่านชื่อไม่ออก ส่งมา 4 ชั่วโมงที่แล้วทุกคน มีลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย แบบขออนุญาตดูนะคนโอเค ไม่มีนะทุกคนลิขสิทธิ์นะ โอเค ไม่มี ไป เอาใหม่เอาใหม่ โอเค ก็สวยดีใช่ไหมโรมันใช่ไหมใช่ไหม
ครับครับ
ก็สวยดีทุกคน กดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยละกัน สวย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 โอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอเคทำงี้เพื่อความเท่ โอเค เรามาดูวันที่2โอเค เรามาดูจากอะไรเนี่ย โอโซน TH ใช่ปะโอโซนหรือเปล่า นั่นแหละ
โอโซน
โอเค โอโซน ลากขึ้นมาไว้ ไหน เดี๋ยวแป๊บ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 
ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน
ก็อย่าตัดสินนะครับ เนื่องจากมีลิขสิทธิ์นะครับผม โอเค วันนี้ก็ตัดไป ถือว่าไม่ดูแล้วกัน เนื่องจากช่องเราก็1,000 sub แล้วนะ เรื่องลิขสิทธิ์ไว้ก็ดี โอเค แล้วก็จากเด็กชาย DTH นะทุกคน มาดูกันดีกว่า จัดไปพ่อหนุ่ม เดี๋ยวได้เช็คแป๊บนึง โอเค ไม่มีนะ โอ้ ดีมากเลย ทิ้งลิงก์ช่องเราไว้ด้วย นั่นแหละ กดไลค์เป็นกำลังใจ ไป เปิดทุกคน เชด เพลงโดนใจวะ เชดเพลงโดนใจเอาเรื่องนะเนี่ย พอขี้หกกระจาย อันนี้ก็ ถือว่าโดนใจใช้ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปนะทุกคน คลิปนี้ได้จบแบบสั้นมากเลยจากแมวน้อยขี้เกียจ ครับ โอเค เช็คลิขสิทธิ์แป๊บ โอ้โห แป๊บ What the fuck
<laughs>
คุณเปิดให้เด็กดูเหรอ ผมไม่ใช่เด็กนะ ไม่เป็นสาธารณะด้วย อ๋อ โอเคโอเคไม่เป็นไรนะเริ่มใหม่ทุกคน เฮ้ยถ้าเป็นสาธารณะเนี่ยมันจะดูลิขสิทธิ์ได้วะ ควรอะไร
ได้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 มันจะขึ้นบอกอยู่แล้ว
อ๋อโอเคโอเคแสดงว่าไม่มีเนาะ
ไม่มี
เบิด เกิน คิดว่าเทพปะ เอาใหม่แล้วกันเนี่ย ฮัลโหลคนนี้มาจาก TikTok เลยนะ แล้วก็ โอ้ยพูดก่อนดิรีบเร่งเสียงไปไหนโอเคก็แล้วก็มีนะทุกคนนะเป็น TikTok ของผมก็อย่าลืมไป follow กันด้วยนะถึงไม่มีคลิปลงก็ตามก็กดไปงั้นแหละ โอเคเอาเสียงลงมาก่อนหายไว้วอด มันดูยังไงไม่รู้อ่ะ กดปุ่มนี้ได้ป่ะทุกคน ใจเย็น ฮัลโหลวันคิดว่าไงอ่ะ
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ใช่ใช่มันยังไม่โดนใจอ่ะมันยังไม่โดนใจวัยรุ่นอ่ะ แต่ว่ายังไม่ผ่านนะอันนี้ผม
แต่ก็ได้อยู่
ก็พอได้อันที่แบบ ประมาณ3ตัวเนี้ยอันที่แบบ น่าได้นะ แล้วชิบหายกดปุ่ม โอเคน่าจะได้อยู่มั้งด้วยนะ ใช่ไหมโรบันน่าจะได้อยู่ เรามาดูว่า 3ตัวแรกอันดับนะว่าเราจะเอาอันไหนดี
ใช่ครับ
ตัวนี้ โดนใจวัยรุ่นอันที่ผมชอบน่าจะเป็นตัวนี้มั้งของเด็กชาย DTS เนี่ย จังหวะได้ดี โอเคคนนี้แล้วกันทุกคน แสดงความยินดีด้วยนะอีเจ้าของเด็กชาย DTH นะทุกคนนะ ใช่แล้วคือ ได้นะได้นะชอบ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  เอาเรื่องจัด ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะโอเคเรามาดูไฮไลท์เลยแล้วกันนะทุกคนปิดเสียงก่อนเลยพอดีตอนนี้มันมีลิขสิทธิ์นะทุกคนนะโอเคเรามาดูกันคือลิขสิทธิ์มันเด้งไปตอนนี้อารมณ์มันก็ได้เปลี่ยนเพลงกันนะทุกคนนะ ก็จะเป็นตัวนี้ทุกคนที่ผมได้ใช้งานนะ เรามาดูกันเลยดีกว่า ไป เชดเอาเรื่องจัดอะ เท่เกินดูดิอารมณ์มันทำมันเท่าไหร่ น่าจะประมาณ 2K ป่ะ โหล
ใช่ครับผม 2K
ใช่ใช่เนี่ย 2K มาเลย ชอบอันนี้สุดอะแบบ ตั้งแต่รนทำมาโอ้โหแบบชอบสุดๆเลยอะโคตรชอบเลยอะเดี๋ยวแต่เอาโทใช่ไหมรมัน
ใช่ครับ
รอต่อไป โอเค เราไปดูอีกรอบเท่จริงนั่งดูทุกวันอะ นั่งตั้งแต่1 ทุ่มถึงเที่ยงคืนแล้วยังดูอยู่เลย ปั๊มวิวเท่เกิน ดู มันที่อย่างนี้ดิทุกคนอย่าลืมมากดปุ่มตรงนี้นะ กด sub มาทุกคนกด sub อะรู้จักเปล่าเนี่ยตรงนี้เนี่ยกด sub นะทุกคน กด sub กันด้วย aloneone เนี่ยอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับช่องผมบางทีนะทุกคนนะโดยเฉพาะ intro นะทุกคนอย่าลืมกดด้วย ถ้ากดช่องนี้เสร็จก็กดช่องนี้ต่อนะทุกคนนะ ช่องผมเองนะโอเคนะทุกคน ประมาณนั้นเลยนะ โอเคทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนนะ เดี๋ยวaloneone บอกลาคนดูหน่อย
บ๊ายบายครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้า
จัดไปไปละบาย